เจ็ด ล้านคนลุกฮือ การประท้วง No Kings ครั้งประวัติศาสตร์เขย่าสหรัฐจากเหนือจรดใต้ การกำเนิดของขบวนการ No Kings ต้านระบอบอำนาจนิยม การระดมพลครั้งล่าสุดภายใต้ชื่อ No Kings หรือไม่มีกษัตริย์ ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นจุดสูงสุดของการต่อต้านครั้งใหม่ ต่อการบริหารงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในวาระที่สอง ขบวนการนี้ถูกจุดชนวนขึ้นจากความกังวลที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ว่ารัฐบาลกำลังเดินหน้าไปสู่ระบอบอำนาจนิยม และการใช้อำนาจเกินขอบเขตของประธานาธิบดี การประท้วงครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางจากพรรคเดโมแครต เช่น อดีตผู้สมัครประธานาธิบดีคามาลาฮาริส และสวเบอร์นีแซนเดอร์ส รวมถึงองค์กรภาคประชาสังคมหลักอย่าง Indivisible โดยมีแกนนำอย่างเคที่เบเทล ผู้อำนวยการบริหารของ Move On ที่กล่าวว่าการประท้วงนี้ขับเคลื่อนด้วยความรักชาติที่รุนแรง